บัดนี้การปวารณา บุญเกิดจากการปวารณา อันนี้พูดให้ฟังนะ ไม่ได้พูดให้ใครพูดให้ฟัง พวกเราเป็น ลูกพระพุทธเจ้า จะต้องรับฟังฝ่ายทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดี ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ย มันเป็นปรมัตถ์แล้วปรมัตถ์เนี่ยแปลว่าสัจจะความจริงไม่เป็นอย่างอื่น คำว่าพูดปรมัตถ์เนี่ยน้อยๆนี่มีแต่เนื้อเนื้อดังนั้น สมัยพระพุทธเจ้าเสด็จไปป่า ประดู่ลาย ฤดูแล้งอย่างเงี้ยใบประดู่ลาย หล่นเต็มพื้นเพราะมันเป็นดงเป็นป่า หล่นจนมองไม่เห็นพื้นดินนะมีแต่ใบประดู่ พระพุทธองค์ก็ไปกำเอาใบประดู่ที่ร่วงหล่นลงขึ้นมากำหนึ่ง ขึ้นมากำหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใบประดู่ลายในพระกำพระหัตถ์เนี่ยในมือเนี่ย กับที่ร่วงหล่นตามพื้นดินตามป่าเนี่ยอะไรมาก พระภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่า พระเจ้าค่ะ ใบประดู่ลายใน พระหัตถ์เนี่ย น้อยนิด ถ้าเทียบกับใบประดู่ที่ร่วงหล่นตามดินตามป่า พุทธเจ้าว่านั่นแหละภิกษุทั้งหลาย ธรรมเนี่ย มากมายเหมือนใบประดู่ลายที่เต็มอยู่ตามป่าเนี่ยแต่เราเอามาตัด ธรรมมาแสดงธรรมเนี่ย พอให้เข้าใจเอาแต่เนื้อเนื้อมาพูดเนี่ย เท่ากับใบประดู่ลายอยู่ในกำมือ เพราะนั้นครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยบางทีท่านก็จะรู้แตกต่างกันแม้ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกก็ช่าง เพราะมันเป็นอันเดียวกันแต่ว่าท่านเอามาแค่นี้มันเป็นเนื้อหามันเป็นประโยชน์มากมายแล้ว ก็เลยเอามาแค่นี้ ถ้าจะไปพูดทั้งหมดใบในป่านั่นนะ บ่รู้เรื่อง
มันสิหลายโพด
<laughs> มันหลายโพด ท่านก็เลยไปประดูลายพุทธศาสนาเนี่ยเท่ากับใบประดูลายในกำมือ ครูบาอาจารย์เลยเอาตรงนี้ว่าทำกำมือเดียว มาจากนั้น คือปฏิบัติแล้วมันไม่มากไม่มากเลย เชื่อไหมเทียบกับเรากินข้าวก็ได้ เมื่อใดสนุกจัดงานนี่โอ้ยเต็มโต๊ะ กะอิ่มซ้ำเก่าบ่ เมื่อบ่มีสะแท้ส้มผักเสี้ยนก็อิ่ม นี่มันอิ่มเหมือนกันมันสำเร็จเหมือนกันน้อยๆนี่มันนะเฮ้ย บางทีนะไปทำงานเนี่ย ซื้อ หมูยอ ห่อเดียวไปกินกับข้าวเหนียวแล้วเลยบ่มีหอดเจียวหอดปน บัดเพิ่นอยู่ดีๆเต็มโต๊ะยังลวกงวกพุ่นงวกพี่นะ <laughs> พอเอาจริงๆอ่ะกินกับกล้วยหน่วยหนึ่งก็ยังอิ่มนะตอนเป็นไปธุดงค์นะ <coughs> นั่นแหละมันมีกำมือเดียวเนี่ยมันก็พอแรงแล้ว
อืมแม่นอยู่
ไม่ต้องไปรู้หลายรู้แนวทางปฏิบัติ ในความสำคัญนะท่านจะเอาเฉพาะที่เป็นประโยชน์ รู้แล้วทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ แค่เนี้ย ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นกำมือเดียวนะ ทีนี้ท่านก็พูดเรื่องการปวารณา ปวารณาก็มีอยู่สามประเภท สามคณะสามบุคคล อย่างหลวงพ่อจะสร้างศาลาเนี่ยนะใครมาเห็นก็ว่าโอ้ย โยมขอปวารณาหน้าต่างบานหนึ่งนะหลังสังกะสี3 แผ่น4 แผ่น เป็นราคาเท่าไหร่ก็ปวารณาไว้ยังไม่ให้เงินนะเนี่ยไม่ใช่เหมือนทำบุญตอนที่พูดนะอันนั้นทำบุญอันนี้ปวารณา อย่างพ่อใหญ่เสริฐนี่ปวารณาไว้ ว่าผมจะช่วยหลวงพ่อ1,000นะสร้างศาลาเนี่ย ตอนจะให้ เกิดความขัดข้อง เงินไม่หมุนไม่ไหล เลยให้น้อยลง ไม่เต็มที่ปรารถนา เพราะว่ามันเป็นเองมันขัดข้องเอง โอ้ยเราก็ลำบากจะกินจะใช้อยู่พอเวลาจะให้หรือว่าท่านทวง ท่านสร้างศาลาแล้วท่านเจ็บเงินอย่างเงี้ย ว่า500ให้200ในประเภทหนึ่ง ประเภทที่สอง ว่าเท่าไหร่ให้เท่านั้นเพราะลำบากขนาดไหนก็ขนขวายรักษาสัจจะ ประเภทที่สอง ประเภทที่สาม ถึงวันจะให้เกิดโชคดี ว่า500ให้1,000นี่ประเภทที่สาม แล้วการเกิดมาทำมาค้าขายอาชีพการงานธุรกิจการค้า จะเป็นไปตามการปวารณา
โอ้ ฟังไว้เด้อพี่น้อง
นี่ความจริงนะ บางคนเนี่ยมาสร้างฐานะ แบบมาเช่ามาอาศัยข้างบ้านเราทำเพิงหมาแหงนหอยมาลองตองแตง ขายตำส้มตำขายหอยมา ไม่ถึง 4-5 ปีซื้อที่เราสร้างบ้านตรงนั้นเป็นร้านค้า เป็นห้าง นี่ลักษณะของคน บางคนนี่จะเปิดงานเนี่ยมาเปิดใหญ่เลย เงียบลงเงียบลงเงียบลงขายหนีซ้ำ ล้มละลายมดแอดแหลด แปนเอิดเติดมันนะ
เหตุตัวนี้เนาะ
ตัวเนี้ย บางคนน่ะไปดูร้านค้าตามตลาดเมืองมุกก็ได้ บางคนตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาอยู่ยังไงจนรุ่นลูกก็ยังเสมออยู่อย่างนั้นน่ะ บ้านหลังเก่าตึกหลังเก่าเตียงนอนอันเก่า จากเย็บผ้ายังเก่าเลยเก๊กคนนั้นน่ะ เสมอไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ร่ำไม่รวย มาจากคำพูดของเรา แล้วปานเวท คนที่พูดมากและให้น้อยเนี่ย ไปเปิดใหญ่โตที่ไหนก็จะค่อยๆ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 ลง เจ๊งไปเลย ย้ายไปเมืองใหม่ ทำเลไม่ดีนะไปเอาที่ใหม่ ลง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  ทีนี้คนที่พูดเท่าไหร่ให้เท่านั้นเนี่ยฐานะอย่างไงก็ อยู่ตัว สะดวกสบายไม่เดือดร้อน อยู่ตัวตามฐานะ สบาย มาสั่นพ่อใหญ่ขุนเราก็ชี้รถเบนซ์เท่านั้นตัวสั่น <laughs> บุญเราบ่มีแต่ทรัพย์อย่างเดียวขี่จักรยานอยู่อย่างสั่นแหละเพราะว่าบุญเราบ่ถึง บัดบักขี้ทุกข์มันนั่งรถเบนซ์พุ่นก็มีอยู่นะเพราะเขาฐานของดี ทีนี้คนที่บังเอิญว่าปวารณาไว้500แล้วให้700ให้1,000เนี่ย เพราะว่าถูกจังหวะของเขาดี มีเงินตอนนั้น เฮ็ดหยังไปเจ็บของเก่าขายกะรวยบ่ต้องว่าไปเรื่องอาชีพ อีนางหนึ่งชื่ออะไรนะมันมาหาเนี่ย ชื่อร้านมันนะ ไปตำส้มตำที่กรุงเทพคนนครพนม ตำไปตำมามีออกสาขาอยู่7 สาขานะมันนะ รวยไปหูจักคนร่ำคนรวยเถ่าแก่ได้ พอมันดังแล้วชื่อเสียงนะ คนรวยก็มาจินติดใจแล้วว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน พบแต่คนรวยเลยจากตำบักฮุง <laughs> มันขึ้นไปเองอ่ะ เนี่ยฟังไว้ตรงเนี้ยสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นบุญ ที่ว่าบุญนี่มันแข่งกันไม่ได้นะเหมือนหลวงตาท่านพูดว่าเป็นบุญบารมีของใคร อย่างเราเห็นท่านร่ำรวยเห็นท่านรู้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเราจะไปแสดง หรือแสวงหาแข่งท่านไม่ได้